สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเมินเสริมพลังให้แก่พี่เลี้ยงโครงการ และแกนนำเยาวชนทั้ง 31 โครงการ ที่หอประชุมสำนักการลูกเสือยุวกาชาดศูนย์กฐินคุยกานนท์ตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการนำโดยนายทิติภัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการผู้รับผิดชอบโครงการ และทีมพี่เลี้ยงหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชน จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเมินเสริมพลัง กับกิจกรรมแบ่งปันบทเรียนจากต้นน้ำสู่กลางน้ำ 4 เดือนที่ผ่านมาเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง ส่วนในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมการบริหารจัดการแผนการดำเนินงานโครงการย่อย จัดทำสื่อ VTR เรื่องเล่าเสริมพลังจากน้องๆเด็กและเยาวชนสมุทรปราการ และทำแบบสำรวจโดยมีพี่เลี้ยงโครงการและแกนนำเยาวชนจาก 31 โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 6 อำเภอเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมด้วยอาจารย์ปรารถนาจันทรุพันธ์หัวหน้าทีมประเมินจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส และนายวรเมธทรัพย์เลิศสกุล ทีมประเมินจากสำนักงานสสส มาร่วมให้ความรู้เสริมพลัง และมอบป้ายไม่สูบไม่ดื่มให้แก่พี่เลี้ยงโครงการ และแกนนำเยาวชนภายในงานนี้ด้วย
เราก็ทางพื้นที่ซ้อมในโดมกันแดดครับผมเพราะน้องๆจะได้ซ้อม
กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ผ่านมาของเรานะคะอ๋ออันนี้ก่อนเป้าหมาย
ทั้งหมดเหล่านี้มารวมกัน ให้มีความสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการแสดงชุดหนึ่งออกมาถ้าน้องพัฒนาทักษะในเวลาว่างได้น้องๆเลยต้องซ้อมที่โรงเรียนอย่างเดียว
การออกกำลังแบบกระตุ้นเป็นเสือทุกครั้งต้องถูกขั้นตอนเราเรียกไม่ได้เลยแต่สักอย่างเลยงานจะเข้าทุกคนให้ความสำคัญหลายกลุ่มครับที่เราเข้ามาบูรณาการอันนี้คือขั้นตอนแรกเลยที่ผม
ครับสวัสดีครับผมนายสุภวิทย์วรอดนะครับเป็น ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่
นะครับแล้วก็บวกกับศาสตร์ หลายสาระวิชาการเรียนรู้เลย
มีชีวิตได้ รับอนุญาตมีชีวิตนะครับโอเค
สวัสดีครับ ก็มาจากโครงการลำดับที่ 19 นะครับ ชื่อโครงการคิดสมุทรสุดหันษานะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงการของเรานะครับทำเกี่ยวกับการปลูกป่านะครับ เพราะว่าในจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ ก็จะติดลุ่มแม่น้ำซะส่วนใหญ่นะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องของขยะนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เกิดโครงการของเราขึ้นนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการของเรานะครับ ต้องการให้เด็กและเยาวชนนะครับ สร้างจิตสำนึกนะครับในการรักษา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ โดยเป็นการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชนในพื้นที่นะครับในการลง โดยกิจกรรมของเราครับจะมีทั้งด้านทั้งปลูกป่า แล้วก็พายเรือเก็บขยะรวมไปถึงเรียนรู้ศูนย์สุขภาวะของชุมชนนะครับ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ